สวัสดีนะครับ เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบืออำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้นะครับอ่าพายเข้าสนามหลายพอสมควรอยู่นะครับ ประมาณเก้าตัวนะครับ เวียดนามเข่าอยู่นะครับ เวียดนามไปหายางซื้องัวอยู่นะครับ ช่วงนี้เวียดนามเน้นงัวหลายนะครับกระบือนะครับครับมื่อนี้เบิงทรงบ้านนี้แวะมาทางกระบืออยู่นะครับ เห็นยางสื่องัวอยู่นะครับมื่อนี้แม่เดียวสูงร้อยสามสิบบวกร้อยสามหานะครับ บางๆนะครับหมื่นเจ็ดหมื่นแปดนะครับ
เราไปซื้อสามหมื่นหกตัว ตัวไหน ตัวใหญ่ ก็บ่จะขาย
เอามื่อนี้มีสายย่อสวยๆนะครับ ประมาณเมตรนิดๆนี่แหละเก้าสิบ
ฮอดเลยจ้ะเก้าสิบเจ็ดเซน
แปด เก้าสิบเจ็ดเส้นนะครับ
สิบห้าเดือน
สิบห้าเดือนเก้าสิบเจ็ดเส้นนะครับเอา
เซน
สาวน้อยสิบห้าเดือนสูงเก้าสิบเจ็ดเซนเป็นเอามาถึงเมตรนะครับนะครับสิบห้าเดือนแล้วนะครับ หน้าตาหวานพร้อมนะทรงดีพี่น้องสวยนะครับ เปิดราคาหลายไปไหนนั่น
เก้าพันห้าจ้ะ
เก้าพันห้าร้อยเป็นหนึ่งนะ
ต่อรองได้ค่ะ
สายย่อเก้าพันห้าพี่น้องนะครับเก้าพันห้าอ้างดีเล็บสวยนะครับ สวาบแคบดีหลังประมาณยี่สิบเส้นเนี่ยนะครับ
สภาพดีมากเคี้ยวเอื้องตลอดเวลา
นะครับ เอานะครับจมูกก็ชุ่มชื่นดีนะครับ
นิ่งเป็นรักขยับเป็น
ตาใสแจ๋วนะครับ <laughs> นะใส่เมื่อนะเบื้องถ่ายนิดหน่อยก็ได้นะ
เป็นทรงแล้วไหม
นะครับคุณนะเอาแม่นี่เจ้าบาทครับ
แม่นี่สามห้าร้อยค่ะ
สิบสามห้าร้อยเป็นไงสาม
เป็นลูกเบิ้มพันล้านนะคะแต่ว่ามันบ่มีใบ
ลูกสายเบิ่มนะนะครับครับ
ซื้อไฟพร้อม
ครับมีใบให้พร้อมนะครับนี่นะครับ
บ่มีจ้ะเอกสารบ่มีนั่นล่ะ
โอ้นะ
ของสิบสามห้าร้อย
อ๋อสิบสามเอาเจ้าของเก่าคุณว่าลูกเบิ่มนะครับ
ลูกเบิ้ม
แต่เอกสารบ่ได้มานะครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำเนี่ยนะ
นะครับส่งดีอยู่นะครับ
คอสามอ่องถึงน้องขาวเนี่ยนะ
ครับตัวตนดีนะครับ อ่ามีอ่างหน่อยๆนะครับหมื่นสามนะ
สามพันห้าร้อยต่อรองได้
อ่าหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับนะ
บ่ไกลส่งฟรีค่ะ
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สี่เก้าสี่หนึ่ง
สี่เก้าสี่หนึ่งพี่น้องนะครับหนูนางฟาร์มพี่น้องสนใจโทรมาสอบถามด้วยกระดานหลังก็ใหญ่อยู่นะครับ กระดานหลังสวยนะครับถ่ายดีนะครับ ยังเติมได้อีกอยู่นะครับขาดน้ำเลี้ยงเล็กน้อยนะครับเอาเบิ่งนะครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นั่นนะคุณนะ <coughs> แม่บักบักเทิกนะครับเขาเจ้าเปิดเท่าไหร่สามสิบห้าป่ะบักเทิกนะครับ
ไว้อย่างโหลด
บักเทิกสามสิบห้านะครับ ให้กันนี่สามหมื่นน้อยๆ เด็กน้อยๆเด็กน้อยๆคู่นี่สิบห้านะสองตัวหมื่นห้า ตัวนึง <laughs> ตัวหนึ่ง หกพันนะครับ ตัวหนึ่งแปดพัน มื่อนี้ควายเขาสนามหลายนะครับ เวียดนามกำลังเริ่มมานะครับ เวียดนามหายางสื่อ สื่องัวอยู่นะครับ เวียดนามกำลังมานะครับ แม่ลูกแบบนี้ก็สองหมื่นน้อยๆนะครับนี่ บักผูน้อยครับ นะเปิดลักสองนะครับ ผูน้อยสูงร้อยสามสิบนะครับ เปิด ลักสองนะครับ สี่ตัวสองโคมห้าสิบเจ็ดกัน ห้าสิบเจ็ด เศร้าเจ็ดเศร้าเจ็ดเศร้าแปด เมียลูกอันนี้กับบวมแล้วเนี่ยใกล้จะออกลูกแล้ว เครื่องบวมแห้งนะครับ โคตรแม่ลูก นะครับสองหมื่น แม่ลูก นะครับสูงร้อยสามสิบ บวกร้อยสามสามนะครับ <laughs> โอ้ มันนี้อยากอ่อนจักหน่อยนะครับวันนี้นะครับเศร้าหานะครับแม่ใหญ่นะครับ โอ้ แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ของปลาป่ะครับ แม่ใหญ่ของปลาป่ะครับ ค่าเจ้าบาทนะครับนี่
ว่าเช้าเจ็ดห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะโอ้แม่ใหญ่นะสูงร้อย สามเจ็ดบวก ยาวความนะครับขาดน้ำเลี้ยงอยู่นะครับ หลอดสามนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เศร้าเจ็ดห้าร้อยท่าน งามงามแม่นมัน มีตัวเดียวเออสองแม่แม่หนึ่งจักบาทผม
พอกันราคาพอกัน
นะเศร้าเจ็ดห้าร้อยสามสามตัว นะราคาเดียวกันหมดครับ สนใจที่ต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่เจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่ง
ศูนย์สองศูนย์เก้า
ศูนย์สองศูนย์เก้าพี่น้องครับสนใจโทรมาสอบถามเลยพี่น้องครับ แม่ใหญ่ๆนะครับนี่นะครับ สาวน้อยกับสาว สาวใหญ่นะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเป็นไงราคาเดียวกันหมดนะครับ อืม เวียดกำลังมาอยู่นะครับ นะครับ นะครับ เวียดกำลังต่ออยู่นะครับ อืม อืม ยางมาวนอยู่นะครับบ้านเลยนี่ นะ เวียดนามเจอราคาควายเลี้ยงอย่างนี้เลย <laughs> เวียดนามเจอราคาควายเลี้ยงอย่างนี้อย่างเดียวเลยนะครับ นั่น นะ แม่นั่นเพิ่นว่าจะเปิดสองหมื่นเด้แม่แม่น่ะสูงร้อยสามสิบบวกอยู่นะครับร้อยสามสามบวกนะครับ จอยๆนะครับ อืม
เบิดนี่นะเท่าใดก่อนนะบ่เบิดนี่ สี่ตัว
อืม
ถือกว่านี้ได้ว่ามันตกโค้มเศร้าหาเลยนี่ เศร้าแปดเลยดิ
อืม อืม แล้วแม่นี่เครื่องมันหย่อนมันสิออกลูกบ่ เครื่องมันบวม
เอาโคมนี่
ลูกมันใหญ่มัน
เนี่ย
เครื่องมันบวมแห้งเลย ครับแม่นี่ใกล้สิออกลูกเครื่องมันบวมแห้งครับ อืม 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 เอาได้กันบ่ <laughs> หมื่นเก้าก็ขายนั่นนะ ขายลูกก็แต่หลักหมื่นนี้เก้าพันหมื่นหนึ่งนะ
เจ้าขายตัวนั้นตัวใดข่อยสิซื้อตัวนั้นซ้ำนี่
สองหมื่นครับแยก คันคันแยกแม่แยกลูกก็ตกโคมนี่สามหมื่น นะครับถ้าขายยกโคมก็เปิดมาเศร้าเจ็ดนะ
เพิ่นเว้าขึ้นเรื่อยเนาะ
อืม <laughs> เอา
เอาดิเอาแบบ
แบบห้อยเพิ่นต่ออยู่นะเพิ่นให้กัน หลอดเศร้าหานะครับ อยากได้หลอดเศร้าหานะครับ คือบ่
พ่อ เอาเศร้าหน่อยๆนี่ได้บ่ เอาสองพันได้บ่ เท่าไหร่ เดี๋ยวมันไกลเลยเนี่ยเจ้ามีมองตายก็โหมองเจ้า
สาว นะครับแม่สาวบางๆมันก็สิบเจ็ดสิบแปดนะครับมันนี่เปิดให้กันนะครับ นะครับ สิบเจ็ดสิบแปดเอาทางนั้นเวียดนามกำลังตอนทีมมุกดาหารเข่าครบทีมนะครับวันนี้นะครับ ทีมเวียดนามมุกดาหารเข่าเต็มทีมนะครับคุณยางซื้องัวอยู่นะครับ เอา มันนี้เวียดนามเน้นซื้องัว หลายกว่า กับไรดีอยู่กันมั้ง อ้าว
สามโมงเช้าสิได้กัน
อืม อืม มื้อนี้ก็มีพอได้เบิ่งนะครับ มีพอได้เบิ่ง
คู่แม่นี่เจ้าสิเอาเท่าไหร่
อืม
คู่นี่สิบสี่เด้
อืม
สิบห้า
อืมบักปูน้อยสิบห้านะ <laughs> ว้าว ห้องมาประกาศต่อเลยเนี่ยบักปูน้อยเปิดมาสิบห้า <laughs> โอ้ อืม
สองตัวบ่ได้บ่สิบห้า
เจ้าสอนข่อยเบิดมือข่อยก็เบิด
อืม เอา
จะเรียนหนีทั้งบ่แล้วเนี่ย